อืม อืม โอ้ ว้าว test หนึ่งสองสามระบบมีไหม
次はどこに行くんだ？
โอ้โอเคได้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 โอเคได้
リーユへの名所を巡りたいなら、いや。
ก็ยังไม่ค้นพบวิธีการ test อย่างอื่นนอกจากไลฟ์สดเลย test แม่งเลย อ่าสุดยอดเลย อ๋อ ว่าแล้วทำไมมันแปลกๆโถ อาวุธเพี้ยนไปหมดเลยนี่หว่า ไม่เป็นไรช่างมัน อืม แน่นอนนะผมวันนี้ สดุดีจันทราใต้แสงโคม Lantern Rite วนใหม่อีกครั้งอ่าเข้าร่วมครั้งที่สี่ ก็โอเค ไม่แย่ นี่แหละเนี่ย เริ่มนะ of Dreadwing โอ้คืออะไรวะ ของขวัญเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม นี่แหละ คู่มือจะรู้แบบโคมลอยเซียว เริ่มแรกมันคืออ่าลอยให้เซียวรู้สึกว่าไม่เจ็บปวด ทำไปทำมาอีเวนต์มันดูใหญ่ ขนาดขนาดสเกลมันดูใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ๋อ ประมาณนี้ปะโอเค โอเค อืม แล้วแดนอเมริกา อ๋อเบิดปะ อืม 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 มา กลับไปที่ท่าเรือกัน อืม อยากดูเรื่องราวปีนี้เหมือนเพราะว่าปีที่แล้วนี่คือป้าข้างบ้าน ปีนี้จะเป็นไงวะ ป้าบนบ้าน ฮู้ ดันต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 ันมีอะไรบ้าง
東で竹割り西で星、
น่าจะเป็นเหย่าๆป่ะเพราะไม่เหย่าๆมี skin นะ
皮を削って骨組みに。
ไม่รู้อ่ะ อืม ไม่ไผ่จะเออถ้าจะจะจะเป็นเตอร์ชื่อคือแบบสำโครง
竹ひご立てをこ込み上げて、
น้ำซี่ไม้ไผ่ ทำให้น้องหนูทำหน้าเบื่อ
桑と麻紙貼り合わせ。
แล้วปิดทับด้วยกระดาษ เอ้ย เสียงน้องน่ารักจัง
これが消灯を作る時の覚え歌だよ。ナナ、覚えら
รู้สึกว่าเสียงนี้เคยพากย์ตัวละครร้องเพลงอะไรสักอย่าง
東、
อืม เลือดออกป่าไม้ไผ่
竹を割る
ลูมีน
旅人、それから
แล้วก็นำธดาษมาทำเป็นไพมอน
グアと麻で。そんな風に覚えちゃったの？
<laughs> สุดยอด
だって
ก็เขาอยู่นั่นไง
旅人が。
โอ้สวัสดีครับทุกคน
ナナじゃないか。
สวัสดี สวัสดี
わあ、
โอ้สุขสันต์ในเทศกาล
二人とも来てくれたんだ。
Lantern Rite
何してるんだ？
อ่า
ナナに小刀の作り方を教えてるんだよ。
แล้วเมืองอื่นไม่มีเหรอวะ นั่นดิ มันก็เป็นกิจกรรมประจำเมืองอะนะ
うん。指の
นิดหน่อย
柔軟な教師に。
เป็นซอมบี้ที่คล่องแคล่ว
えへ。
เยี่ยมจริง
二人もやってみな。そっか。
อืม
とに夜が暗く。白先生の患者さん。夜道で転ん、あの日、月がなかった。だから、月がなかった。うん。
ชันชูชันชูคืออะไรอ่ะ
戦書丼月。情勢が言ってた。
ชันเชง เอ้ยเมื่อกี้ชันชูนี่ชันเชง
意味は忘れた。
เคยบอกไว้นะแต่ลืมไปละ
珍玉の谷に
ตอนนั้นเก่าแก่
昔から伝わる神話なんだよ。
บนสวรรค์มีคางคกยักษ์ตัวหนึ่งที่กินดวงจันทร์
えー、月が食べられちゃったのか？
โอ้ ดวงจันทร์ถูกกิน เพิ่งเอากลับมาโดนกินอีกแล้วเหรอ
お話だってば。
เออ
師匠に聞いたことがあるんだけど、
บางทีอาจจะมีก็ได้นะคางคกยักษ์อะ <laughs> อืม
ヨーヨはその夜見れなくて、でも、ナナが言うには、総務士の人が現場を調べて。
เอ๊ะเกี่ยวกับเรื่องดวงจันทร์เหรอเนี่ย
総務士まで動いたのか？ちょっと心配だな。大丈夫。
น่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วง อืม
パイモン。そうそう、
อืม
パイモンちゃん。そんなに眉間にシワを寄せちゃダメ。パイバーバなんて、そ、そうは言っても、旅人が心配だな。だって。安心して。
อืม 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 อืม
ヨーヨたちがたくさんの小刀を作って、リーウェコ。うん。
อืม
消灯。そうそう、忘れてた。あのね、今年の特大の小刀は、
อ๋อปีม้าเพลิงใช่ไหม
月様を守る仙人様を祀ったものなんだって。
ปีแล้วเป็นปียักษ์อ่ะ อันนี้เป็นม้า
あの方がいれば、お月様は絶対大丈夫。
โอเค แคปภาพไว้ทำปก
あの白い馬がか？
เออ ม้าสีขาวเซียนม้าขาวอืม
もしかして。そう、白馬の仙人様だよ。
บอกว่าเคยอาศัยอยู่บนดวงจันทร์
昔はお月様に住んでたんだって。
อ่าถ้าดวงจันทร์เป็นอันตรายเธอจะไม่นิ่ง
へえ、
เอ๊ะจริงดิ
白馬の仙人が。もともとは、珍玉の谷でもね、最近、その頃の人たちも、ヨーヨたちが回答、そしたら、白馬の仙人様が、玉でできた立派な車に乗って、月からえ、それっていつの話なんだ？
อืม อืม ทำไมต้องขี่รถไม้ทำจากหยกวะ ฟังแล้วดูเหมือนซานต้าไงไม่รู้
リーえっ
<laughs>
と、
うーんと昔のことだと、そうなの。すごいでしょ？
อืม
戦書は架空。
อืม
いやいや、それは間違いじゃ。白馬の仙人様は確かに言いなさる。
อืม รู้สึกถึงคอมคือคอมอ่ะที่แบบว่า ไม่ไม่จริงๆแล้วมันไม่จริง ไอ้หนูทั้งหลาย
ああ、ハック激怒のロジー。どうして？
อืม
ようよや、うちの宿の名前の由来を考えたことはあるか？
มันก็แค่เรื่องปรำปราของเจ๊ของพวกคุณไม่ใช่หรอครับ
ハックって
ใบจูมาขาว
白馬だよね。
その通りじゃ。
โอ้
わしの家系は白馬の仙人様のご加護。
คิดไปเองหรือเปล่าพี่ พี่คิดไปเองหรือเปล่าพี่ได้รับการคุ้มครองอ่ะ
ええ、
เออจริงดิเอาเล่ามาเล่า
詳しく教えて。
ずいぶん昔の話じゃ。
มาก็ได้เดี๋ยวกูต้องฟังใช่ไหมเนี่ย อ่า
わしの先祖がまだ幼かった。
สมุนไพรตดโดนผ่าแล้วได้เสียมาขาวจบ
うん。
ดูธรรมดาดีฮะ
先を焦るでない。
อ๋อหลังจากที่ได้
白馬の仙人様は先祖を助けた後、
ช่วยบรรพบุรุษไว้ก็เล่าเรื่องดวงจันทร์ แล้วก็อาณาจักรหลังกลาง
月と故国、廊下にまつわる物語を語ってくださった。
อืม ที่บอกว่าไปทางทิศตะวันตกแต่มันเสือกขึ้นเหนือนะ
ご先祖は物語に夢中になり、
แม่งเอ้ย อืม
時を忘れてしもうたんじゃ。
อ๋อ ลืมเรื่องราวถูกทิ้งร้าง
知らぬ間に。
อ่าฮะ อ่า ตามปกติดี
さらに不思議なことに、それはなんと、
อื
すべて夢だった。まるで何もなかったかのようじゃった。
ม โอ้ โอ้โอ้โอ้
空から稲鳴きが聞こえた。
อ๋ออ๋อ
先祖が見上げると、
อ๋ออ๋ออ๋อ
一頭。
ハックの劇を。
อ๋ออ๋อมันมันแบบ
すっごく不思議な話だな。
มันแบบว่าตำนานทั่วไปอะผมจริง
わしの不肖の息子と同じことを言いよるな。
อื ม
家の系譜に記されとるんじゃ。
ก็ใครจะไปรู้แล้วเผลอๆบรรพบุรุษพวกคุณอาจจะกิน
嘘なわ。
じいの息子さんも
เห็ดเมาจนเมาไปเรื่อยก็ได้
その話を信じ。
จริงปะ
言わんでくれ。
อืม
新人だけならまだしも、うち、わしも年じゃから、
เอ้ยเดี๋ยวนะแต่เรื่องเปลี่ยนโรงแรมก็ไม่เกี่ยวดิ
そろそろ息子に任せようと思うたんじゃが、
เออฟังดูไม่น่าดึงดูด
ハック激怒という名前は響きが物悲しすぎる。
พี่ครับโรงแรมพี่อยู่ในเมือง โรงแรมพี่ไม่ถูก
これでは客が防女旅館に流れてしまうと言い出しよってな。
ฮะ คนยอมเดินทางไปที่หวังเชงเนี่ยกูถามจริงดิ What the fuck
話にならん。
มันไม่ใช่ใกล้ๆนะมึง
防女旅館はあんなに遠く離れた場所にあるのじゃぞ。
อืม เออ
確かにな。岩王巡旅、
เออที่พัก หลอดแห่งหิน
泊まりたい。
そういう問題ではない。せん
อื ม
じゃから、小刀に願い事を書いた。
เกมความปรารถนาที่โอ้ยเอ้ย
う
คิดเหี้ยอะไรไม่ออกก็ขอ ขอพรอย่างเดียวเลยสัตว์
ん、なんかよくわからん。
勝利先生は物知りで、
จงลี่ ทุกคนรู้จักแล้วจงลี่เยี่ยมจริง
師匠でもわかった。来る時に見かけた。
ดื่มชาอีกแล้ว
それじゃあ
มึงดื่มชาอีกแล้วเพื่อน
じゃあ、
โอ้แดกชาอีกแล้ว
ヨーヨとママは消灯作りの続きをしてるね。
อืม เอาตามสบายครับ
バイバイ。
อ่ะ อย่างนั้นก็เปิดเรื่องแดนม้าขาวมาละ แต่ฟังตำนานปรำปราก็เดิมๆอ่ะ เออ เห็นแล้วก็เลยเฉยๆ รู้สึก หรือว่าเรา หรือเราโตขึ้นแล้วเรารู้สึกเบื่อ อ๋อ โอ้โห โคตรชอบอะไรแบบนี้ อยากจะแคปเก็บไว้ แคปแม่งเลย นี่ดีอยู่ อ่า สวยเลย กูทำปกได้ด้วยแน่นอน ผู้กันผิวแสงจันทร์ล่องนำทาง โอเค ช่างมันไปก่อน เราไปเล่นเรื่องกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเยอะขึ้น อ๋อ อีเวนต์ใช่ไหมเดี๋ยวไปหาจงลี่ แม้ว่าตัวที่กูคุมอยู่จะเป็นจงลี่ก็ตาม อืม เบาเฝย พี่สี ชื่อแบบ ชื่อจีนอะบอกเลย อืม เติร์ดลาวที่นี่นี่เอง ทำไมเจอไอ้สามคนสี่คนเลย สี่ตัวป่วนครับ สี่เกลอแห่งยีหลิวเย่ ตี้เดียวกัน โอ้
おお、
โห
やれやれ。
โอ้ยอะไรอะไร
ね、すごいでしょ。楽しそうだな。
ทำอะไรกันวะเนี่ย
何してるんだ。あ、
หืม
旅人とパイモン。
มีอะไร
ちょうどよかった。なんだなんだ。
ไหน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 
うわ、
เอ่อ
これ
ดวงจันทร์มีสีดำ
月が黒くなってるぞ。これを見て。
อืม
パイモン、君が聖書動物を知っているなんて。
โอ้เคยได้ยินเกี่ยวกับตำนานเกินกินดวงจันทร์ด้วยเหรอ
おい、これでもオイラは
เออพอดีได้รู้เมื่อกี้เนี่ย
でもこれはリーユへの話だろ？
อืม เออ รู้จักสุไม่รู้แต่ว่าเรื่องเล่าหรือเย่นะ
知識にこパイモンその通り。でもこ黒くて丸い旅人ってナドクライに行ってたんでしょ。
ความรู้ไม่มีพรมแดน แล้วไอ้วงกลมดำๆนี่คืออะไรฮะ เอ่อ ที่ Not Cry มันก็ไม่มีเรื่องแบบนี้นะ
あそこの人が、え？月の神を信仰する場所でも
มันเรียกว่าจันทรุปราคา
天体の現象？
อู้งั้นเหรอ
大師匠もそんなこと言ってた。
น่าสนใจ
具体的にはどういう意味なんだろう。
อืม
違和感？
แปลกเหรอ เวลาที่เกิดจันทรุปราคา ปกติแล้วดวงจันทร์จะถูกบดบัง
ほう。
จากขอบ แต่ไอ้เฮียนี่เหมือนโดนแดกไปอะ
でもこの月は真ん中から欠け始めてる。
แล้วนี่มันคืออะไรอะมันดูมันหายไปมากกว่า
なら、やっぱり何か
อืม ลางบอกเหตุหรือเปล่า
不吉なことを表して。
そうとは限らないだろ。万民堂にいた
อีกแล้วเหรอ รูปนี้ทำมีคนทำหล่นไว้ที่ภัตตาคารวันหมิง
ちょっと様子の変なお客さんが置いてったの。
อืม ใครมัน
皆様、
ใครมันสติ
この古跡を漁るにあた私ロココは
ต้องย้อนด้วยเหรอ ลัวซิงหลิงอ่า
リーユエ校だけでなく、どんな上級学校にも通ってないけど、
มันก็จะมีอีโง่บางตัวหรือว่าไอ้โง่บางตัวมาทำตัวสตรีอย่างนี้แหละครับ
たくさんの宝物を掘り出し、それに
แล้วก็ทำให้เกิดเรื่อง
父さんが言ってた。
อืม เออ แล้วก็เล่าเรื่องไป
なんだなんだ。
มันเป็นบ้าแล้วเนี่ย
黒瀬鈴木の唐辛子煮込みを食べ過ぎて気が狂ったんじゃないのか。
จริง เอ้ ยไม่รู้ กินอาหารเป็นพิษแล้วมั้ง
ちょっと甘く見ないでよ。
เอาก็เลิกบ่นดิวะ เออ
教えてあげる。老韓国の宝物を発掘したの。
ช่วยกู กูกวางแล้ว แล้วฉันยังถ่ายรูปชันชูมาด้วย
聖書丼月の写真だって。
老韓国？
อ๋อ
やっぱり黒瀬鈴木の唐辛子煮込みを食べ過ぎて気が。
ก็บอกแล้วไงว่ากินอาหารเป็นพิษแน่ๆเลย
ちょっと聞こえてるわよ。
อ่าฮะ
黒瀬鈴木の唐辛子煮込みはね。
เออ แล้วจะทำอะไรกันวะเนี่ย
何する。
お前のような愚かな門毛は殺してやる。
เออน่าเฉยใช่ปะ
殺してやる。落ち着いてくれ。
ใจเย็นๆหน่อยสาวน้อย เออ
私を見下してるの。ここは食事をする場所だ。
ร้านอาหารนะมึงจะแดกก็แดกถ้าไม่อยากแดกข้าวนะให้ส้นตีน
戦うならば場所を改めよう。
ไม่งั้นก็ไปที่อื่นซะ
はあ？
一体何様のつもり？
เออฉันเป็นนักล่าโบราณคดีที่มีชื่อเสียงนะรู้ไหม
私が誰だか分かってるの？もう少し敬意を。
ให้เกียรติกันหน่อย
分かった。
เอ
ここには他の客もいる。
อ ให้เกียรติก็ได้เหี้ยเดี๋ยวกูเกลียดแม่งเลย เห็นแก่ลูกค้า เข้ามาก็ตบแม่งเลยแล้วกัน
えと
เออ
仕方ないの。
ก็ลูกค้าคนนั้นมันหยิบพลั่วจะมาฟาดสาวน้อยคนนั้น
その後、どこからか取り出したシャベルを振り回して、
จะฟาดเจ๊กันแล้วลงลงทันซะ
テーブルをひっくり返して、それで
เออ
仕方なく彼女を取り押さえて、
ก็ส่งเข้าตารางเรียบร้อย
総務士に。
อืมเยี่ยม
おばさんがいなきゃ危なかったな。
<laughs>
そうなの。
อืม
後でお店の片付けをしてたら。
戦書ドン月の写真を撮ったって。
でも、聞いてるだけでも様子がおかしいっていうのはわかる。
อืมนั่นเดี๋ยวใครมันไปขึ้นไปถ่ายตรงนั้นได้วะ
パイモンの言う通りだよね。もしかしたら何か不浄な。
おばさんがいたんだから、も
อืม
それも一理あるけど、そいつは。
フータオ。
そう、もしかしたらすごい古代の遺物を盗掘して、やばい怨霊の神通力がすごすぎて。
เออ ก็เป็นปกติดีวะจริงๆอืม
それは想像力が豊かすぎない？も
シャンリンの腕前には怨
ちょっと待て。
ชักชักเพอเจอแล้วชักเพอเจอแล้ว
そいつ、老韓国。
老韓国？兄上が言っていたけど、
อืม
最近リーユエで出土した古代刻まれた文字も部分的にか。
อืม
つまり、でも、いつその言葉、そうそう思い出したぞ。
白馬の仙人？
อืม
ああ、おう、白馬の仙人って。
え、白馬の仙人って、八旗の金。
フータオ、君がそう信じているだけで、警察層のお年寄りの話では、魔人戦争の頃、
มันมีตำนานเยอะจริงๆ
聖戦から新玉の谷では、
เยอะจนน่ารำคาญเลยเว้ย
一方で、
เดี๋ยวนะแต่เรามาหาจงลี่ไม่ใช่เหรอ
古い文献だから僕たちは、
รู้สึกเลยนะ แค่ไปถามจงลี่ก็จบแล้วป่ะ แต่ไม่ต้องมาเจออะไรอย่างนี้
残念だけど、
ไม่มีความจำเป็นเลยเนี่ย
物知りの旅人に聞いて。
こいつも知らないんだってさ。
ดูมีผู้รอบรู้ จะไปรู้ได้ไงเรา
だから、なんだ、勝利さんを探してたんだ。
อืม
骨董展覧。
さっき行く秋が話してたような。
นิทรรศการโบราณวัตถุ
じゃあ、
แล้วจะทำอะไรดีล่ะฮะ
それまでどうする？とりあえず。
総務市に行くんだったら
แค่ไปถามจงลี่นี่มันยากมากใช่ไหม
つ落とし物だし返してあげないと。
แม่งเอ้ย
今すぐ出発。
ああ、そうそう。
เออ
言い忘れてた。
กูเริ่มจะไม่สุขสันต์ละ
時間があったら一緒にご飯。
ああ、約束。
เฮ้ย
あ、ふと思ったんだけど。
偽物？
超
นั่นดิของปลอมอ่ะอืม
冴えてるね。
じゃあ今夜、そ、
異議なし。
家に帰るのが遅くなると。
ちょっと、そんな顔しないでよ。
いい考えだね。君子たるもの、命を懸けても。
<laughs> คุณชายหนีเที่ยวอีกแล้ว
へえ、
อืม
あたしをはめよう。
อืม แค่ถามจงลี่นี่มันยากมากใช่ไหม อยากตั้งชื่อไลฟ์เลยแค่ไปถามจงลี่นี่มันยากมากใช่ไหม เออ ทำไมกูเจอทุกคนจะเป็นจงลี่วะ ไม่เข้าใจ
ライアンさん、
ร้านหยาง
おじい様もそう。
うん。
ว่าไง
怪盗祭、月は暗く沈む。
ดวงจันทร์จะมืดลงอีกแล้วเหรอ
天正占いはおじいちゃんの得意分野じゃないけど、
ตามทำนายตามหลัก
本家のおじいさんたちと話し合った結果も
โหราศาสตร์ อืม
大体同じだった。
ええ、他の情報とも。
ขอสอดคล้องกันจริง
それってこの前起きたっていう伝説の戦車断月のこと？
ตำนานของชันชู
そう、
เยี่ยมจริง
そ、
そうだったんだ。
อืม
噂じゃないわ。でも今はもっと重要なも。
今は楽観的でいなさい。
อยู่ๆก็มาเกิดปีนี้อีกแล้วเหรอ
万民堂の一件以外には。
教皇国政ライアン
อืม
大集合だな。あ、旅人とパイモン、久しぶり。怪盗祭を祝して。
อืม ดูกระตือรือร้นก็ดีจังเลย
港で消灯を見てるかと思ってたのに、まさか。
玉境内に来たってことは、何か重大な用事が。
อืม
ひひ、お祭りの日によ。
เออ
もちろん冗談よ。
あ、そうそう、みんな。月が欠けちゃってる。
これが戦書ドン月？
事実だと分かってはいても、こうして写真をめ。
万民堂で騒いでた客が落としてったら。え、この場所って、ううん、そういうわけじゃないけど、石望台は陳玉の谷の先人が天と交信するための場所だったって言い伝えがあるの。この写真の月がちょ
面白いわね。陳玉の谷のせ
双眼鏡。
調査によれば、騒ぎを起こした露光公の父親と祖父は
อืม
リーユエ港で商売を。先日彼女は、彼らはその遺物を、だから考古書。
これではっきりしたわね。
双眼鏡園に石望台か。
精神状態があまり良くなか、せっかく情報を持ってきてくれたから、じゃあ先に失礼するわね。
ไม่มีเฮียอะไรเลย เนี่ย บอกตรงเลยตอนนี้เหมือนไลท์ทิ้งอ่ะ อืม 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 ไม่ว้าวเท่าไหร่ฮะ ตอนนี้ อยากให้ช่วงน่าสงสัยมันน่าสงสัยมากกว่านี้ อย่างนี้มันเฉยๆอ่ะ เบื่อเบื่อ อืม อืม อืม
おや、国政さんに。
なんだ、
อืม
あんたたちも来たのか。怪盗さんよし。
ฉังเชงอ๋อไอ้งูตัวนี้เนี่ยลืมชื่อมันไปละ
白術先生。
例の患者さんに会いに来たのですか？
สวัสดีครับ มาพบอ้อ
ええ、とても不安定な状態です。ですので、とりあえず鎮静効果のある薬を出して、
ยาระงับประสาทน่าจะมีอาการหลั่นจริง
そう。
ご心配なさらず、簡単に交流してみましたが。
ๆอืม
ああ、最初っからな。自分はいつかな。うーん。今じゃ七星の二人は少な
今まで見てきた中で、と、
何が原因なのかしら。双眼巨園で見つかったという。
อืม
おそらくふつかごに。
待つしかないわね。
ええ、何か。
双眼巨園の遺物って言えば、今夜の展覧会ではそういう。
そうよ。展覧
おう、もともと勝利を探。
展覧会のし、確かに変わったものも。
อืม
ひひ、老漢。
え？どうして？
行く秋から聞いたんだ。
行く秋坊ちゃまもなかなか情報通ね。残りの文字も
โลกัน
単なる詩ではなく、
อารยธรรมโบราณ
月や。
月と髪。
さて、
อืม
そろそろ展覧会のじ、港で展覧会の案内人必要ないし、無理。それに、今回の主催、規模の大きな展覧。
อืม
今夜はいろいろ。
それじゃあ、楽しんできて。写真をありがとう。
国政ってほんと。
やるべきことをや、じゃあ。
อืม
よし、港に行って展覧会の。